จะให้ดูอะไร ต้นโพขี้นกมันขึ้น มันขึ้นมาบนต้น ไอ้ ต้นตาดสะเบงต้นกราด ต้นยางกราดต้นตาดสะเบง ต้นโพขี้นกต้นโพป่า มันจะเล็กกว่าต้นโพโพโพวัดโพบ้าน คนอีสานบางทีก็เรียกว่า ต้นบักไห้ เอาใบไปกินกับเมี่ยงขาได้นะนี่เมี่ยงตะไคร้ ต้นเล็กกว่าใบเล็กกว่าบางทีไปเกิดอยู่บนหลังคาเกิดอยู่บนตึกก็เกิดได้ทรหดอดทนมาก นกกินลูกไปขี้ใส่บนต้นไม้มันเกิดบนต้นไม้ ลักษณะมันกาฝาก รากมันจะหยั่งลง เยอะแยะเลย